班主任好แล้วก็กลับมาหาเพื่อน同学们好แนะนำชื่อก่อนค่ะหนูชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเวกอและค่ะ ชื่อเล่นชื่อแวค่ะ
น้องแว แวหา
ชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุกหาว
ชื่อกอเลียค่ะ
กอเลียหาว อ่ะน้องแวร์เริ่มเลยครับลูกเป็นยังไงบ้างสองวันนี้หนูได้อยู่กับเพื่อนตลอดไหมลูก
อ่าได้อยู่แค่ part เบื้องหลังค่ะ ช่วยแค่อ่าช่วยพี่ๆเขาในในด้านสวัสดิการมากกว่าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มีบางกิจกรรมที่เข้ามาร่วมด้วยค่ะ
ครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วงของ
การถือศีลอดค่ะ
มันจะพูดเยอะออกแรงเยอะไม่ได้
ด้วยค่ะ
ด้วยนะแต่หนูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพื่อนเขาก็กลับไปกินมาม่าเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้ว เรายินดีต้อนรับนะครับทุกเชื้อชาติศาสนาทุกเผ่าพันธุ์มาเป็นร่วมอุดมการณ์คุณธรรมเดียวกันเรื่องคุณธรรมนี้เป็นยังไงบ้างครับที่หนูสัมผัสกับเพื่อน
ดีค่ะ หนูว่ากิจกรรมทุกอย่างแบบดีมาก
ครับผมตรงไหนนะลูก มันเห็นอะไรเป็นดีๆหนูเล่าเลยลูก
หนูเห็นถึงความสามัคคีของเพื่อนทุกคนค่ะที่
ซึ่งปกติล่ะ
สามัคคีค่ะ
อยู่อยู่แล้ว อยู่นะ
พวกเรารักกันดี
รักกันดีแต่ทำไมวันนี้เห็นมากขึ้นเพราะอะไรเห็นฉากไหนเล่าฉากนั้น
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้เห็นใน part ที่เพื่อนทำกิจกรรมเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
ใช่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปช่วยในด้านสวัสดิการมากกว่าใช่
สวัสดิการมากกว่าครับผม แล้วหนูคิดว่ามันควรจะยังไงต่อครับถ้ามันเป็นแบบเอาสมมติว่าเราอยู่ช่วงของเลยฤดูกาลที่ไม่ต้องถือศีลอดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ร่วม เวิร์กช็อปได้ปกติ
ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเท่าที่หนูดูมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางความเชื่อค่ะ
ครับผม
เป็นด้านกิจกรรมที่เสริมสร้างคุณธรรมมากกว่าค่ะ
ใช่ อ่าถ้าวันนี้เป็นเรื่องจริง ด้านคุณธรรมนะมันมีอยู่แปดข้อหนูจำอะไรได้บ้าง อ่ะหนูเลือกเอาไปสักอย่างหนึ่ง มีอยู่แปดอย่างนะครับออเดอร์มีอยู่แปดเมนู แต่คุณทวนก่อนนะ กลุ่มที่หนึ่ง อะไร
พี่น้องปรองดอง จงรักภักดี สิ้นสัจจวาจา หลีจริยธรรม
ครับ
คือส่วนตัวหนู นำกันกตัญญูมากกว่าค่ะ
มันมากกว่าเพราะอะไรครับแวร์
ใช่ เพราะว่าเราต้อง เออเราก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ทุกอย่างที่เราได้มาก็คือ
อ่าได้ค่ะได้เลย他先选那个孝为他的宗旨目标。
ก็ ต่อจากของเพื่อนนะคะก็คือเรื่องการกตัญญูก็นอกจากมีพ่อแม่ผู้ปกครองมีพวกผู้ใหญ่นะคะที่สั่งสอนเรามานะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างนี้หรือว่าจะเป็นอาจารย์ที่คอยสอนเราตลอดนะคะก็จะมีเป็นเพื่อนค่ะที่คอยสอนเรื่องในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพที่เราเขาให้แล้วก็อื่นๆอีกค่ะ
嗯，感觉上啊，长辈也好，啊，师师资老师都好，而且是我们的朋友，交好的一个一个情之间，蛮蛮感受到要选择这校。อ่าต่อไปของหนูน้องอะไรนะ ชื่อหนูยาวผมจำไม่ได้ กอเรียใช่ไหมลูกครูครูพูดถูกนะ กอเรียโอเค อ่ากอเรียเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอาจจะเห็นภาพไม่หมดในสองวันนี้ แต่ก็อยู่ observe อยู่ท้าย service เพื่อนๆอยู่ข้างหลัง เป็น backup ให้
ค่ะสำหรับหนูก็คิดว่าพวกหนูน่าจะได้ความอดทนค่ะเพราะว่าต้องได้กินอาหารทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้กินอาหารเลย
<laughs> 我说到一种是忍，因为大家在吃饭，我没得吃，闻到就感觉到อยากกินอยู่เนาะแต่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ใช่ค่ะ
ของเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นสาวกที่ต้องมั่นในศรัทธาที่มั่นคงใช่ไหมลูกเขาเรียก
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วถ้าวันเนี้ยอ่าเรามองข้ามเรื่องของเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ไป เรามีแค่คุณธรรมระหว่างฟ้าดินกษัตริย์ บุพการีครูบาอาจารย์ ตรงนี้อยู่กับเราได้ทุกอย่างไหม
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเนาะเพราะพระเจ้าก็คือสร้างฟ้าสร้างดินมาให้เราพระมหากษัตริย์ถ้าไม่มีแผ่นดินไทยก็ไม่รู้อยู่ยังไงนะครับ ถ้าไม่มีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เราก็ไม่รู้จะไปเติบโตได้อย่างไรโดยเฉพาะพ่อแม่ไม่ได้จ่ายสนับสนุนให้เรามาเรียนหนังสือก็อดเหมือนกันอ้าวครูบอกหน่อยจบค่ายแล้ววันข้างหน้าหนูมี planning ไหมลูกส่วนตัวหนูมุมมองเพราะหนูสัมผัสน้อยกว่าเพื่อนจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกไหม
มีค่ะ
มีนะอาหนูหันไปทางขวาสิลูกพูดไปทางโน้นเรียนทั้งผู้อำนวยการ เรียนไปลูกพร้อมกันอาวุธพูดตามครู เรียนทั้งผู้อำนวยการ
เรียนทั้งผู้อำนวยการ
และคณาจารย์
องคณาจารย์
วันนี้หนูถือแค่ศีลอด แต่วันหน้าหนูจะไม่ถือคุณธรรมอด พูดไปลูก
วันนี้หนูถือแค่ศีลอดแต่วันหน้าจะไม่ถือคุณธรรมอด
ขอให้หนูได้มีโอกาสร่วมงานด้วย
ขอให้พวกหนูได้มีโอกาสร่วมงานด้วย
ต้อนรับไหมครับไอ้ตะกูเล่น่ารักมากเลย มีภาษาส่วนตัวของหนูไหม อ่าพูดเป็นภาษานั้นหน่อยกูอยากฟังภาษานั้น
คือหนูไม่ได้กลับบ้านนานแล้วหนูบางทีมันลืมมา
อ่าได้ครูพูดภาษาไทยแล้วเธอแปลแบบนั้นนะ อ่าเตรียมตัวนะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ อ่า ชีวิตพยาบาลเนี่ย
อาจารย์อย่ายาก
อย่ายาวนะคะ เก็บสั้นๆเนาะ
หนูหนูพูดไทยเอ่อหนูพูดไทยกับมาลายู
ให้ครูแปลเป็นภาษามาลายูเอาสองอันเลยใช่ไหม
หนูพูดสลับกันค่ะแบบไม่ได้เป็นคำยาว
你们会讲那个马马来话吗อาจารย์ก็ฟังออกคุณจะดูว่าถูกไหมนะ
แต่มาลายูมาเลเซียกับมาลายูที่ปัตตานีมันไม่เหมือนกันนะคะอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก็ฟังได้ลูก หนูดูไปเลยนะครับปัตตานีปัตตนาผมก็จะฟังให้หมดนะครับ เพราะครูก็ไม่รู้หรอก อ่ะพูดไปลูกอยากให้เกิดอะไรขึ้นเอาเอาสักหนึ่งหัวข้อเกี่ยวเรื่องของอ่ามิตรภาพกับคุณธรรมอ่ะพูดสักอย่างหนึ่งออกมาให้ฟังหน่อยแชร์แชร์กันหน่อย แล้วก็แปลในตัวด้วยนะ อืม ค่ะพร้อมไหม
ลืมจริง อาจารย์หนูลืมจริง
จริงเอางั้นพูดสั้นๆว่าอ่า ต่างแค่ศาสนาแต่คุณธรรมไม่ต่างกัน มันลึกไปใช่ไหมลูก เออกูก็ไม่เข้าใจว่ากูพูดตอนเนี้ยพูดลึกหรือพูดตื้น เพราะว่าอยู่กับวงการพูดแบบนี้จนไม่รู้เอ๊ะมันมันลึกหรือมันตื้นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับถึงแม้เราจะไม่คนอ่าถึงแม้เราจะไม่เหมือนกัน
Tak apa kalau kita tak suka.
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกัน
Tapi ada satu yang kita suka.
นั่นคือจิตคุณธรรมของเรา
ไอ้จิตคุณธรรมหนูไม่รู้ว่าหนูจะแปลยังไง
จิตคุณธรรมไปยังไงใช่ไหมครับ คุณตรองจุริจิต อ่า
แต่ถ้าเป็นภาษายาวีก็คือแบบว่าอัคละแบบพวกเนี้ยอัคละ
อัคระ
อัคละแปลว่ามารยาท
มารยาท
ใช่ค่ะ
อ่าอันนั้นคือแสดงออกมาเป็นรูปลักษณ์แล้วแต่คุณธรรมมันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคมันจะยากนิดนึงกูฝากกันบ้านเธอนะแวร์ไปหาคำศัพท์คุณธรรมมา
ได้ค่ะหนูจะกลับบ้านแล้ว
โอเคเอาตบมือให้น้องๆหน่อย ครับเช่เช่น่ารักมากครับเชิญค่ะอาจารย์เฉิน